บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุด สิ้นเดือนกันยายน 2568 มี 6 ข้อนี้ถูกตัดเงิน 1,130 บาท ดูก่อนพลาดเสียเงินสำหรับในเดือนกันยายน 2568 นี้ครับ ก่อนสิ้นเดือนคุณจะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แนะนำว่าถ้าคุณเจอคลิปนี้แล้ว ดูให้จบตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับสำคัญมากๆ ก่อนอื่นครับอยากจะทราบทุกท่านครับ คุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันในปัจจุบันใช่หรือเปล่า ถ้าใช่พิมพ์บอกกันมาหน่อยว่าใช่นะครับ และอยากจะทราบทุกท่านว่าคุณเนี่ยได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน นะครับ หมายถึงว่าเงินเข้าตั้งแต่ 1 กันยายนใช่ไหมนะครับ เป็นกลุ่มที่เงินเข้านะ คุณอาจจะได้เงินมาก่อนหน้านี้มาก่อนแล้ว อันนี้เนี่ยก็ติดยังไงก็ได้มาอยู่แล้ว แต่หมายถึงว่าในเดือนกันยายนเนี่ยคุณได้เงินเข้าใน 1 กันยายนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จริงนะครับ แต่ 1 กันยายนเนี่ยไม่ได้ใช้เพราะว่าอาจจะโดนยกเลิกบัตรอะไรมาก่อน อันนี้ทุกคนที่มาดูคลิปนี้คุณต้องเป็นคนที่ได้ใช้เงินในเดือนกันยายนนะครับ โอเค เมื่อมีเงินเข้าในวันที่ 1 กันยาแล้ว ก็มีวันที่มีการตัดเงินครับ โดยเริ่มต้นที่ข้อที่ 1 ครับ หากคุณใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดครับ มีเงินเหลือ จำนวนเงินก็คือ 300 บาทสำหรับเงินซื้อสินค้า ถ้าคุณใช้ไม่หมดภายใน 5 ทุ่มของวันที่ 30 กันยายน 68 เนี่ยจะมีการตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลย รัฐตัดจริงตัดออกไปเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะใช้อย่างต่อเนื่องไม่อยากโดนตัดเงินในส่วนตรงนี้ออก ผมขอแนะนำเลยว่าให้คุณไปหาโอกาสใช้ ด่วนเลยครับ หาโอกาสไปใช้เงินตรงนี้ด่วนมากๆ เพราะว่าถ้าหากไม่ใช้คุณจะโดนตัดแน่ๆ แล้วโดนตัดเนี่ยตัดจริงๆนะครับ ก็คือ คุณจะไม่สามารถใช้เงิน 300 ตรงนี้ กรณีที่เหลือเท่าไหร่ก็ตาม ดังนั้นเนี่ย คุณต้องคิดแล้วครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วยังไม่ถึง 30 กันยายนต้องคิดละ ถึงแม้ว่าเขาจะเขียนว่า 5 ทุ่มของที่ 30 กันยาเนี่ย การตัดจริงเนี่ย ขึ้นอยู่กับร้านค้าที่คุณไปใช้ด้วย ถ้าร้านค้าที่คุณไปใช้เขาปิด 4 โมงเย็น ปิด 5 โมงเย็น ปิดทุ่มหนึ่ง ปิด 2 ทุ่ม หรือปิด 3 ทุ่มนะครับ ก็หมายความว่าคุณจะใช้ได้วันสุดท้ายก็คือวันที่ร้านค้าเวลาที่ร้านค้าเขาปิด นะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นหาโอกาสไปใช้ซื้อสินค้า กับร้านธงฟ้าประชารัฐกับร้านที่เขาร่วมโครงการนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะถึงวันที่ 30 กันยายน นะ ไม่ว่าคุณจะเหลือเศษของเงินเท่าไหร่นะครับ จะเหลือหลักสิบ หลักร้อยนะ เหลือ100 200 หรือเหลือจะ 50 80 40 20 30 หรือ 10 บาท หรือ 5 บาท ถ้าคุณสะดวกที่จะไปใช้สิทธิ์เนี่ย แนะนำว่าให้ไปใช้ ให้หมดนะครับ 5 บาทเนี่ย คุณซื้อของแล้วคุณเพิ่มเงินก็ได้ นะ ไม่งั้นเนี่ย สิทธิ์300 ตรงนี้ตัดออกไปเสียดายแย่เลย นะเพราะมันเงินที่เข้าตั้งแต่ 1 กันยาแล้วหมดสิ้นเดือนกันยานะครับ ไม่มีการเก็บสะสมในเดือนถัดไปนะ นี่คือข้อแรกครับ ข้อที่2ครับใช้เงินค่าก๊าซหุงต้มไม่หมดครับมีเงินเหลือใน 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่30 กันยายนเนี่ย จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยเช่นเดียวกันครับก๊าซหุงต้มเนี่ย80 บาทต่อ3เดือนถึงเวลาแล้วนะครับเงินเขาเข้ามาให้คุณตั้งแต่3เดือนนะครับ ก็ก่อนหน้านี้2เดือนนะเนี่ยเดือนกันยาเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ80 บาทตรงนี้เนี่ยหลายๆท่านหาโอกาสไปใช้ไม่ได้ นี่แหละต้องหาโอกาสให้ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันยุค ที่ปลายแล้วจะปิดการใช้ในราคา10 บาทในส่วนก้อนตรงนี้3เดือนนี้ครับ ดังนั้นก๊าซหุงต้มหากคุณยังไม่ได้ใช้ นะ80 บาท คุณไปหาโอกาสใช้ด่วนเลย จะไปซื้อก๊าซหุงต้มเอามาทำกับข้าวแบบไหน ก็80เนี่ยบางทีมันซื้อไม่ได้คุณก็จะต้องเพิ่มเงินนะครับก็เอาเป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแล้วกัน นะเช่นว่าคุณจะซื้อก๊าซหุงต้มราคาเท่าไหร่เนี่ยก็ลบไป80 บาทแล้วคุณก็จ่ายส่วนต่างเป็นเงินสด เท่านี้เองครับไม่ยาก สำหรับในส่วนที่2ตรงนี้ เช่นก๊าซหุงต้มไม่หมดครับ ก็ จัดการให้เรียบร้อยเพราะว่าบางทีเนี่ยถึงแม้จะเขียนว่า 5 ทุ่ม 59ของ30 กันยาแต่เวลาที่ก๊าซหุงต้มเขาเปิดเขาไม่ได้เปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับเขาก็มีเวลาปิดของเขาขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่คุณใช้บริการเขาอยู่ นะว่าเขาปิดกันกี่โมง นะครับคุณจะต้องใช้บริการก่อนที่เขาจะปิดของวันที่30 กันยายนหรือใช้ก่อนหน้านั้นก็ยิ่งดี ไม่งั้น80 บาทตรงนี้ตัดออกไปเสียดายแย่นะครับนี่คือรายการที่2ที่จะโดนตัดนะ รายการที่3ข้อที่3ที่โดนตัดก็คือเป็นเงินค่าเดินทางครับหากใช้ค่าเดินทางไม่หมดครับของเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีเนี่ย จะมีการตัดจำนวนเงิน750 บาทในวันที่30 กันยายน68ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับเงินนี้น่าห่วงที่สุด เพราะว่าเข้ามาตั้งแต่1 กันยายน750เนี่ยคุณใช้กันไปกี่บาทแล้วพิมพ์กันบอกหน่อยครับณปัจจุบันครับ750คุณเหลือกันกี่บาท นะ หาโอกาสไปใช้ครับเดินทางผ่านขสมกบขส BTS MRT ARL นะครับรถไฟ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถไฟกับขสมกบขสเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะ ที่รถไฟข้ามจังหวัดก็หลักเป็นร้อยอะครับไปกลับก็หลายร้อยอยู่ นะครับหรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS ถ้าสำหรับใครอยู่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ไปไกลๆก็62หรือไปใกล้ๆก็หลัก10นะครับ10กว่าบาท ไปหลายๆรอบเนี่ยไปทุกๆวันเนี่ยมันก็หมดนะครับ750ตรงนี้แนะนำว่าใช้ให้หมดเกลี้ยงเลยยิ่งดี ไม่งั้นเนี่ยตัดเงิน750บาทตรงนี้ออกไปเสียดายแย่เหมือนกันนี่คือรายการที่3ครับ ข้อที่4ครับก็คือบัตรประชาชนคุณถ้าหากมีการหมดอายุหรือบัตรประชาชนคุณหายเนี่ยจะต้องทำบัตรประชาชนใหม่อย่างเร่งด่วนเลยและยืนยันตนใหม่ด้วยเพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่นะครับเพื่อจะได้ใช้เงินให้ทัน หากบัตรประชาชนคุณหมดอายุครับและหายต้อง ตัดสินใจทำใหม่ด่วนเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยเสียเวลาแย่เลยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยบัตรประชาชนหายปุ๊บคุณต้องทำยืนยันตนใหม่ด้วยแล้วก็รหัสพินต้องจำใหม่ กดจดใหม่เอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าบัตรประชาชนคุณมาหายในวันที่เงินคุณเหลืออยู่ในบัตรเนี่ย คุณจะใช้บัตรไม่ได้ คุณจะต้องรีบไปทำบัตรประชาชนใหม่ แล้วก็ยืนยันตนใหม่ เพื่อจะได้กลับมาใช้บัตรให้ทันใช้เงินในข้อที่ผ่านมา1 2 3ให้หมดให้ทัน ที่30กันยายนนะครับเขาไม่มีผ่อนปลนนะคุณใช้ไม่ทันก็คือไม่ทันเขาตัดออกไปหมดเลย ข้อที่5ครับกดรหัสพิน6หลักไม่ถูกติดต่อกัน3ครั้งครับจะถูกระงับการใช้งานต้องไปยืนยันตนใหม่เพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่นะครับคุณกดรหัสพินทุกครั้งที่คุณจะจ่ายเงินเนี่ย แนะนำว่าให้ใจเย็นก่อนกด เพราะหากกดผิดทีเดียวนะครับ กดผิดทีนึงไม่เป็นไรกดผิด3ครั้งเนี่ย เป็นปัญหาเลยนะเพราะว่าจะระงับบัตรปุ๊บคุณไม่สามารถที่จะรูดจ่ายซื้อของได้ละ นะครับก็จะทำให้เสียโอกาสในการใช้ต้องไปเสียเวลาไปนั่งปลด รังการระงับการใช้งานอีกแล้วก็ มา ตั้งรหัสพินใหม่อีกนะมันเสียเวลาแล้วเนี่ยกดให้มันถูกแต่ต้นจะได้มีปัญหาครับสำหรับข้อ5ข้อที่6ครับไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทันครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมครับทุกครั้งที่คุณจะไปใช้บัตร ใช้เงินในบัตรสวัสดิการเนี่ยให้นำบัตรประชาชนพกไปติดตัวทุกครั้งด้วยจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในส่วนของขั้นตอนนี้ แล้วคุณจะได้ ใช้เงินได้หมดให้ทันนะครับนี่ก็6หากคุณไปตามนี้ครับสรุปเงินที่คุณจะได้ตั้งแต่1กันยาแล้วนะครับและจะตัดเนี่ยก็คือมี300บาทซื้อสินค้า กาหุงต้มนะครับ80บาทต่อ3เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาแล้วก็750บาทค่าเดินทางครับตัดทั้งหมดเนี่ย ก็คือ300บวก80บาทบวก750บาทรวมเป็น 1,130 บาท เงินตรงนี้ตัดจริงๆนะครับหากคุณใช้ไม่หมด ดังนั้นแนะนำว่าให้ไปใช้ให้ครบนะครับเงินซื้อสินค้าไปซื้อสินค้า กาหุงต้มซื้อกาหุงต้มเดินทางนำไปเดินทางให้ครบโอเค แล้วในส่วนของในเดือน หน้านะครับก็คือในเดือนตุลาคมเนี่ย บอกเลยว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินที่จะเข้ามาเยอะมากครับ ก็ มีหลายส่วนเลยรวมๆแล้วเนี่ยที่ผมทำเนี่ยก็มีหลายพัน 2,000 กว่านะครับก็อยากดูเนี่ยไปดูคลิปหลังวิดีโอนี้ได้